ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงของ The Corporate ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกับบริษัทจดทะเบียนที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะคะ พูดคุยกับหุ้น Beauty ค่ะ หุ้นเกี่ยวกับความสวยความงามนั่นเองนะคะ วันนี้เราอยู่กับประธานเจ้าที่บริหารของบริษัท Beauty Community จำกัดมหาชน หรือว่า ซี อี โอ ของหุ้น Beauty นะคะ คุณหมอวินค่ะ หรือว่าหลาย ๆ ท่านอาจจะเคยได้ยินคุ้นเคย ในชื่อของนายแพทย์สุวินไกรภูเบศรค่ะ นั่งอยู่กับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ คุณหมอ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่หมอ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณศักดิ์
ครับ ก่อนอื่นทุกคนก็คงอยากทราบความเป็นมานะครับคุณหมวย
ค่ะ
อยากให้พี่หมอวินเนี่ยช่วยเล่าประวัติความเป็นมาว่าทำยังไง Beauty Buffet ถึงขยายตัวได้มากถึงขนาดนี้ครับครับ
ครับเอ่อเราเริ่มก่อตั้งร้านแรก
ครับ
สาขาแรกของร้านบิวตี้ของเราที่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด หรือช่วง
ครับผม
ประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด
เป็นช่วงวิกฤตเศรษฐกิจพอดีครับ
ช่วงวิกฤตเศรษฐกิจลอยตัวค่าเงินบาทของ
อืม
ครับ
ประเทศไทยนะฮะก็เรียกว่าเราเริ่มโตตั้งแต่ช่วงที่เกิดวิกฤตเลย
ครับ
นะครับ
ค่ะ
ก็ด้วยคอนเซปต์ที่แตกต่างผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายแล้วก็มีความ trendy
ครับ
แล้วก็มันมันไปตรงกับความต้องการของผู้บริโภค
ครับ
คือก่อนก่อนจะเปิดสาขานี่เราก็วิเคราะห์ช่องว่างความต้องการของผู้บริโภคก็เจอว่า
หมายถึงว่าพี่หมอมาถึงก็เปิดสาขาแรกเลยที่ที่ที่ตรงไหนครับพี่หมอ
ที่ตีนบันไดตรงโบนันซ่าตรงฝั่งสยามสแควร์ที่จะเดินข้ามไป
ครับ
อื
ไปมาบุญครอง
มค่ะ
ครับตรงนั้นมีขายชุดนักเรียนเยอะครับผมเคยไปซื้อ
ตรงเชิงบันได ใช่ครับครับ
ครับ
ครับ
<laughs> เอ๊ะต้องขอถามหน่อยนะคะว่าตอนนั้นเป็นวิกฤตเศรษฐกิจทำไมคะถึงคิดว่าเอ๊ะเครื่องสำอางจะขายดีในช่วงที่เศรษฐกิจไม่ดีอะคะ
เอ่อ
ครับผมผมมีความเชื่อว่าทุกวิกฤตเนี่ยมันมีโอกาสนะฮะพอมันมีวิกฤตเนี่ยมันทำให้วิธีคิดของเราเนี่ยเราต้องคิดว่าอะไรที่มันจะโตได้ในวิกฤตถ้ามันโตได้ในหรือมันเกิดได้ในวิกฤตเนี่ยแสดงว่าต่อไปเนี่ยในช่วงที่เศรษฐกิจดีมันยิ่งจะโตเร็วขึ้น
ค่ะ
ครับ
นะฮะวิธีคิดมันมันมันก็จะแข็งแรงมากนะครับ
ค่ะ ทำไมถึงตกผลึกว่าเครื่องสำอางจะต้องขายดีถึงแม้จะมีวิกฤตเศรษฐกิจอะคะ
ครับเอ่อมันเป็นธรรมชาติของผู้หญิงนะฮะผู้
ค่ะ ค่ะ
อืม
หญิงเนี่ยเขาให้ความงามนี่ถือว่าเป็นปัจจัยอันดับต้นๆนะเคยได้ยินคนพูดไหมครับว่าอดข้าวก็ไม่เป็นไรแต่อดสวยเนี่ย
ค่ะ ไม่ได้นะคะ
จะตายเอาอะไรประมาณนี้หรือว่าผู้หญิงยังไงก็ต้องสวยไว้ก่อน
ค่ะ
ครับ
ครับ
อันนี้น่าจะจริงนะครับคุณหมวย
ค่ะ
ครับเพราะว่าไม่ว่าจะยุคไหนสมัยไหนเนี่ยผู้หญิงก็ไม่หยุดที่จะสวย
ค่ะ
ครับ
ใช่ครับ
แล้วหลังจากที่เปิดสาขามาแล้วขั้นขั้นตอนการเจริญเติบโตครับพี่หมอ
ครับก็ตั้งแต่เปิดสาขาแรกเนี่ยเราก็ประสบความสำเร็จในแง่ของคอนเซปต์กับวิธีคิด
ครับผม ครับ
แต่ว่าระหว่างที่มันกำลังโตเนี่ยมันก็มีอุปสรรคขวากหนามหลายด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ครับ
operation ซึ่งเราเองก็ไม่มีประสบการณ์จากการเป็นเป็นแพทย์มามันก็ไม่ไม่ได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องการบริหารธุรกิจ
อืมครับ ครับผม
แต่ว่าเราอาศัยความรู้ในการวิเคราะห์ในเชิงการแพทย์เนี่ย
อืม ครับ
ก็มาวิเคราะห์พฤติกรรมผู้บริโภคกับมาวางระบบเกี่ยวกับการบริหารก็ถือว่าเติบโตไปเรียนรู้ไป
ขยายตัวมาเรื่อยๆเปิดสาขาเพิ่มเรื่อยๆครับ
ขยายตัวไปฮะแล้วก็ สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่ามีความสำคัญของการที่เราเติบโตมาได้ยาวนานเนี่ยเนื่องจาก ผมใช้เรื่อง Creative กับเรื่องการ dynamic การปรับเปลี่ยนปรับตัว
ครับ
ผมถือว่าการทำธุรกิจเนี่ยมันเหมือนกับสิ่งมีชีวิตอ่ะ
ครับ
มันต้องมีการปรับตัวกับสภาพแวดล้อมทางธุรกิจที่เปลี่ยนไป
อืม ครับ
ค่ะ
ก็ปรับตัวให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
อืม
ใช่ครับ
ครับแสดงว่าพี่หมอก็จะต้องดูเทรนด์ดูเทรนด์ว่า เอ๊ะ ช่วงนี้ปีนี้เนี่ยเทรนด์ไหนจะมา
ครับ
ครับ
ในในในช่วงแรกๆเนี่ยเราถือว่าเราค่อนข้างโชคดีที่อยู่ในธุรกิจ retail ธุรกิจ retail เนี่ยมันเหมือนเป็นห้องทดลองของของการขายได้เลย
ครับ อืม
เราสัมผัสกับความต้องการของผู้ผู้บริโภคได้ใกล้ชิดมากลูกค้าจะบอกเราเลยว่าชอบไม่ชอบอะไรหรืออยากได้อะไรอันนี้ถือว่าเป็นเป็น
ครับผม
micro trend หรือเป็นเป็นเทรนด์ที่มาจากลูกค้าโดยตรง
ครับ อืม
ค่ะ
ซึ่งคุณไม่ต้องไปดูเทรนด์ใหญ่มากหรอกคุณแค่ตอบสนองความต้องการของลูกค้าให้ได้ในเบื้องต้นก่อน
ครับ
ก็ถือว่าคุณเริ่มเข้าใจเทรนด์แล้วนะฮะซึ่งซึ่งอันนี้อันนี้ถือว่าเป็นข้อได้เปรียบของธุรกิจที่เป็นธุรกิจค้าปลีก
อืมครับ ครับ
ค่ะ มาจนถึงวันนี้แล้ว Beauty Buffet เองเติบโตขนาดไหนคะ ตอนนี้มีกี่สาขาอยู่ในประเทศไหนบ้างคะ
ครับตอนนี้ Beauty Buffet มีหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า สาขานะครับ
รวมทุกแบรนด์เลยใช่ไหมคะ
อืม
มีทั้งหมดรู้สึกจะมีหลายแบรนด์เหมือนกัน
ครับเฉพาะ Beauty Buffet เนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า
ค่ะ
สาขานะครับ
ค่ะ
ทั้งอยู่ในไทยแล้วก็อยู่ต่างประเทศตอนนี้เราเรามีสิบสาขานะครับ
ค่ะ
ครับ
Beauty Cottage เนี่ยเรามีอยู่หกสิบสาขา
หกสิบ สาขา หนึ่งร้อยเก้าสิบบวกหกสิบ
ก็อยู่ในใน
สองร้อยห้าสิบ
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็มี Beauty Market
อีก
อยู่อีกเก้าสาขา
ครับ
เป็นเท่าไหร่
สองร้อยห้าสิบเก้า
สองร้อย สองร้อยเจ็ดสิบกว่าป่ะ
ครับ สองร้อยเจ็ดสิบกว่า
อ๋อ
ครับเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้า
ค่ะ กระจายอยู่ในประเทศไทย
ครับประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศเป็นบาง
นะคะแล้วก็
ประเทศไหนบ้างครับพี่หมอ
ส่วน
ค่ะ
เอ่อ เป็นการขยายตัวในช่วงเริ่มต้นนะฮะเราถือว่าเป็น
ครับ
opportunity อันหนึ่งเราก็ขยายตัวอยู่ในกลุ่ม ซี แอล เอ็ม วี หรือว่า C C คือ
ซีแอล เอ็มวี
Cambodia L คือลาว
ครับ อ๋อ เมียนมา
M คือเมียนมากับเวียดนามนะฮะก็ถือว่าเป็นกลุ่มประเทศที่รู้จักประเทศไทยดีแล้วก็รู้จักสินค้าของ Beauty เป็นอย่างดี
เวียดนาม ครับ อืม ก็สอดรับกับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนพอดีใน
ใช่ครับ
ค่ะ
ช่วงนี้ครับ
ก็ถือว่าเป็นเป็นจุดเริ่มต้น
ครับ
ครับ
ค่ะ แล้วยอดขายเป็นยังไงคะ ไปเปิดดูงบเห็นแหม ทั้งรายได้กำไรนี่โตทุกปีเลยนะคะ
ใช่ครับก็ถือว่าของเรานี่มีการเจริญเติบโตที่ดีนะฮะทั้งในแง่ของรายได้แล้วก็กำไร
ค่ะ ค่ะ
เราเติบโตของรายได้กำไรปีหนึ่งก็ไม่น้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ครับ
และอย่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ แล้วก็คาดการไปปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปีหน้าเป็นยังไงคะ
ครับก็ปีปีปีที่แล้วเนี่ยยอดขายเราโตประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์กำไรก็
ค่ะ
ครับ
โตประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์กว่าๆปีห้าเจ็ดเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีวิกฤตเศรษฐกิจ
ครับ
ค่ะ
การเมืองอะไรต่างๆแต่เราก็ตั้งเป้าไว้ว่าเราจะโตประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์
จากปีที่
ครับ
นะครับ
แล้ว
จากปีที่แล้วโดยที่ ผ่านไตรมาสที่หนึ่งมาก็มีผลกระทบจากวิกฤตบ้างนะครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ พนักงานของเราเองก็ไม่ได้ย่อท้อแล้วก็ไม่ได้ขอให้เปลี่ยนเป้าเราเองก็เชื่อมั่นในในการทำธุรกิจแล้วก็
ค่ะ
แนวโน้มที่ดีของเราเนี่ยเราก็เลยไม่ได้ปรับเป้าก็ยังคงเป้า
รายได้
การเติบโตของรายได้ไว้ที่
เท่าไหร่คะเป็นตัวเลขเท่าไหร่คะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากปีที่แล้วเราปิดอยู่ประมาณพันกับสองล้านบาท
ค่ะ
ครับก็ปีนี้ก็เพิ่มขึ้นอีกประมาณสามร้อยกว่าล้านสามร้อยล้าน
ก็เป็นพัน
พันห้าร้อย
พัน
สาม
ล้าน
สามประมาณพันสาม
ร้อยพัน ค่ะประมาณพัน
พันสามประมาณ
พันสามร้อย
สามร้อยล้านบาท
พันห้าพันหก
พันสามร้อย
ค่ะ
ครับ
ล้านครับ
ค่ะ แล้วดูแล้วน่าจะทำได้ตามเป้าใช่ไหมคะ
ก็คิดว่า หลังจาก คิว หนึ่ง เนี่ยเรา เราเติบโตแค่ประมาณ
ค่ะ
ยอดขาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่า คิว สอง นี่ก็ดีขึ้นตามลำดับเราสามารถ
ค่ะ
ทำยอดขายโตขึ้นได้ถึง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
โดยทำให้เฉลี่ยครึ่งปีที่ผ่านมาเราก็โตอยู่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
ซึ่ง มีแนวโน้มที่ดีขึ้นตามลำดับนะครับ
ค่ะ
คิว สาม เนี่ย เราก็สามารถทำยอดขายที่ดีได้ตามเป้าที่ตั้ง
ค่ะ
ครับ
อัตรากำไรเป็นยังไงคะ เพราะเห็นเขาบอกว่าแหมเครื่องสำอางนะคะพี่ซันเขาบอกว่าเครื่อง สำอางนี่
Net Profit Margin สูงมาก
กำไรดี
ครับ
ค่ะจริงๆเป็นยังไงคะ
ใช่ครับ ก็อัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยก็ค่อนข้างดีนะฮะก็อยู่ที่ประมาณ
ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์บางครั้งก็ได้เจ็ดสิบสองใช่ครับครับก็เราก็เหลือเน็ตอยู่ประมาณ
สูงมาก Gross Profit Margin ครับผม
ยี่สิบ หรือ ยี่สิบสอง ก็เฉลี่ย
ครับ
อืม
เฉลี่ยอยู่ประมาณนี้ครับ
ค่ะ อะไรที่ทำให้ Beauty Buffet เองสามารถที่จะ ขายได้ตามเป้า แล้วก็มีอัตราการเติบโตที่สม่ำเสมออะคะ
ครับก็ปัจจัยในการเติบโตของของ Beauty Buffet หรือว่าของ
ค่ะ
Beauty เองเนี่ยมันมีหลายปัจจัยนะฮะหนึ่งก็คือเราสามารถ เติบโตโดยการขยายสาขา
ค่ะ
สาขาใหม่ๆได้ เราสามารถขยายตัวไปต่างจังหวัด
อืม
ครับ
หรือว่าเราสามารถเพิ่มยอดขายของสาขาเดิมได้
ค่ะ
มากขึ้นเพราะฉะนั้นสองสองปัจจัยเนี่ยมันก็จะช่วยให้ยอดขายเราโตขึ้นส่วนปัจจัยที่ที่อะไรที่หนุนก็คือการเติบโตของสังคมเมืองไปต่างจังหวัดนะครับการที่มี
ครับ
ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆของเราออกสู่ตลาด ได้ตามตรงความต้องการของลูกค้ามากขึ้นเราก็สามารถเพิ่มเขาเรียก
ค่ะ
basket size หรือว่าขนาดของยอดต่อบิลได้ได้สูงขึ้นนะครับแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็ เรื่อง เราเพิ่มเรื่องการ service เรื่อง ซี อาร์ เอ็ม เรื่องการ
ค่ะ
train พนักงานอะไรต่างๆก็มีปัจจัยทำให้จำนวน บิลเรามากขึ้นหรือว่ายอดต่อบิลของเราสูงขึ้นนะครับ
ค่ะ
ครับพูดถึงสภาวะการแข่งขันในอุตสาหกรรมบ้างครับ ผมเชื่อว่าช่วงที่พี่หมอเอ่อช่วงสิบปีที่แล้วเนี่ยอาจจะไม่รุนแรงเท่าทุกวันนี้แต่ทุกวันนี้เราเห็นเลยว่าอย่างคามาดเขาก็มาทำนะครับ
ครับ
อย่างหลาย ๆ บริษัท หรือแม้กระทั่งกับเคาน์เตอร์แบรนด์เองก็ดีเนี่ยพี่หมอมีเอ่อแนวทางในการที่จะ ต่อสู้ในอุตสาหกรรมที่มีการแข่งขันสูงนี้อย่างไรบ้างครับ
ครับความจริง ในอุตสาหกรรมนี้ไม่ใช่เฉพาะช่วงหลังๆนะฮะตั้งแต่แรกๆเนี่ยก็มีผู้เล่นอยู่เยอะพอสมควร
ครับ
เพียงแต่ว่า เราเองพยายามหาความแตกต่าง
ครับ
ผมถึงบอกว่า ปรัชญาการทำธุรกิจของเราข้อที่หนึ่งก็คือ Creative ข้อที่สองคือ Dynamic
ครับ
นะครับข้อที่สามคือ ความยั่งยืนหรือ Sustainable
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราทำธุรกิจไปเนี่ยเราจะปรับเปลี่ยน
ครับ
ทั้งเรื่องของการบริหารเรื่อง Operation ซึ่งมันมีเป็นปัจจัยสำคัญในการขยายตัวเรื่องการ
ครับ
service ด้วยนะครับแล้วก็เราเองก็มีแบรนด์
ครับ
concept ใหม่ๆที่มาตอบสนองแต่ละ
ครับ
segment segmentation ของลูกค้า
ครับ ครับ
มากขึ้น เราถึงวาง strategy ของเราสำคัญไว้สามข้อเขาเรียกว่า multi brand multi product แล้วก็
ครับ
multi channel
ครับ
ซึ่ง multi brand เนี่ยมันจะทำให้เราสามารถเข้าถึงกลุ่มผู้บริโภคที่เป็น segment ได้ดีขึ้นนะครับ
Multi-brand นี่ใช้เพื่อเข้าถึงได้ทุก segment
ใช่ครับ
อาจจะเป็น premium standard
ใช่ครับแต่ละแบรนด์ก็จะมี positioning ที่แตกต่างแล้วก็ character หรือ
economy ครับ ครับ
concept ที่แตกต่าง
ครับ ครับ
นะครับส่วน multi product ก็คือผู้หญิงเนี่ยเขาต้องการผลิตภัณฑ์ความงามที่หลากหลายมาก
ครับ
ในแง่ของการใช้คุณสมบัติหรือระดับราคาเพราะฉะนั้น
ครับผม
ถ้าเราสามารถมีผลิตภัณฑ์ที่มีหลายระดับราคาหลายคุณสมบัติ
อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นผงเป็นอัดแข็งเป็นครีมเป็นอะไรต่างๆเนี่ยมันมันก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยเราสามารถ
ครับ
fill matrix ของความต้องการของลูกค้าได้
ครับ
ครบถ้วน
ครับ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้บริษัทยัง
ค่ะ
รักษาเขาเรียกว่าความได้เปรียบในการแข่งขันหรือความความสามารถในการแข่งขันได้ดีนะครับ
ครับ เมื่อกี้ผมฟังน่าสนใจมากเลยครับ
อืม
คือ Creative
ค่ะ
คือมีความคิดสร้างสรรค์ในการ
ในการ ครีเอทีฟเนี่ยเราใช้กับเกือบทุกทุกทุกอย่างนะฮะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นครีเอทีฟในแง่ของ Product
ครับ
นะครับ Creative Product Design Creative ในแง่ของการทำ concept ของร้านการตกแต่งนะครับ
อืม ครับ
Creative ในแง่ของการนำเสนอวิธีการขายการ train พนักงานหรือ Creative ในแง่ของการตลาด
ครับ
นะครับเราหาพยายามหาช่องทางใหม่ๆหรือวิธีการใหม่ๆที่จะ
ค่ะ
นำ message ของเราไปถึงลูกค้าได้ได้ตรงมากขึ้น
อืม ครับ
หรือ Creative ในการ เปลี่ยนเรื่องระบบการบริหารต่างๆพวกนี้เราจะใช้วิธีการตรงนี้นำ
อืม เท่ากับว่าเป็นการครีเอทีฟคือเป็นเรื่องสร้างสรรค์ใหม่ๆที่ใช้กับทุกมิติของทุกทุกทุกธุรกิจ
ทุกมิติใช่ครับ ครับ
ครับแล้วก็
ค่ะ
dynamic ก็คือทันต่อการเปลี่ยนแปลง
อืม
Dynamic คือเราต้องมอนิเตอร์
ครับ
ตลาดอยู่ตลอดเวลา
ครับผม
คือโดยเฉพาะของเราเนี่ยสินค้ามันเป็นสินค้าที่มีเทรนด์ มีความเป็นแฟชั่นอยู่เพราะฉะนั้น
อืม
องค์กรจะต้อง dynamic นะฮะเกือบทุกส่วนเพราะฉะนั้นเราเราจะสร้างวัฒนธรรมของคำว่า
ครับ ครับ
dynamic ขึ้นให้การติดต่อสื่อสารระหว่างฝ่ายต่างๆหรือการติดต่อระหว่างลูกค้าจนถึงฝ่ายที่ ที่เกี่ยวข้องกับลูกค้าไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาผลิตภัณฑ์ หรือว่าการบริหารหรือการบริการเนี่ยคุณจะต้องพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตามความต้องการของลูกค้าตลอดเวลา
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนี้เราแบ่งช่องทางของเราออกเป็นสอง concept นะฮะ
ค่ะ
เราเราเรียกว่า shop concept
ค่ะ
shop concept ก็คือที่มีร้านค้าปลีกเป็นของตนเอง
ค่ะ
shop concept ของเราที่เป็น main ก็คือมี Beauty Buffet นะครับถ้าเป็น
ค่ะ
premium brand ขึ้นอีกนิดหนึ่งแล้วก็ออกแนว Natural แล้วก็เป็นแนว Vintage ก็มี Beauty Cottage
ค่ะ
แต่ว่าช่องทางที่สามของเราก็คือ Beauty Market ซึ่งถือว่าเป็นน้องใหม่ แล้วก็เป็น
ค่ะ
shop ขนาดใหญ่ ไม่ได้ขายเฉพาะ
อืม
สินค้าที่เป็น private label หรือของ product ของเราเอง แต่ว่าอันนี้ถือว่าเป็นเป็นร้าน specialty store ที่รวมสินค้าของเราเองของคู่แข่งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถือว่าเป็นร้านที่เป็น international sourcing คือเราเอาผลิตภัณฑ์ที่มาจากทั้งทั่วโลกนะฮะทั้งของอังกฤษอเมริกาของ
ค่ะ อืม
ของญี่ปุ่นของเกาหลี แล้วก็ของไทยเราเองนะครับ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งรูปแบบในทางการตลาด
shop ก็จะขนาดใหญ่ขึ้นเป็นถือว่าเป็นร้าน
นะคะค่ะ
multi-brand ที่เป็น concept ใหญ่ของเรานะฮะ
ค่ะทีนี้
มีสินค้า ห้าพัน ถึง เก้าพัน เอส เคยู
โอ้
อืม
ครับ
ขายทั้งของตัวเองแล้วก็คู่แข่งด้วยนะ
เรียกว่าเดินช็อปได้ทั้งวันเลย
ใช่ครับ
ครับ
คะก็คือทำกำไรหมดเลย
ใช่
ครับ
นะคะทีนี้เรื่องของอาการควบคุมต้นทุนสินค้าเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
เพราะว่าทำสินค้าในแบรนด์ของตัวเองด้วยนะคะ สินค้าส่วนใหญ่นี่ผลิตในเมืองไทยไหมคะ
ของเราเนี่ยเราไม่ได้มีโรงงานเป็นของตนเอง ซึ่งผมถือว่าเป็นข้อได้เปรียบนะฮะเพราะว่าเราสามารถ
ค่ะ
จ้าง โอ อี เอ็ม ผลิต
ค่ะ
โรงงาน โอ อี เอ็ม ผลิตสินค้าที่เขาชำนาญ
ค่ะ
เราเชื่อในเรื่องของความชำนาญเฉพาะอย่างเพราะเราเจอว่าไม่ไม่มีโรงงานไหนที่ทำได้ดีทุกอย่าง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะเลือกคนที่เป็น expert ในด้านนั้นให้ผลิตเฉพาะตรงนั้นนะครับ
อืม
เราก็จะได้มีสินค้าที่มีนวัตกรรม หรือว่าความ dynamic ใหม่ๆ มากขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า
ค่ะ
แสดงว่าในขณะที่พี่หมอ โอ อี เอ็ม แต่ก็มีการ research คือค้นคว้าวิจัย Product ใหม่ๆเข้าไปด้วย
ของ ของเราเราเรียกว่าเป็น development
ครับ
เราเรียกว่า product development
ครับ
ซึ่งอันนี้เนี่ย เราเองก็ไม่ได้มีแผนก research ซึ่ง product development ของเราจะต้อง ทำงานร่วมกับ อาร์ แอนด์ ดี ของของโรงงาน
อ๋อครับ
แล้วก็ฝ่ายภายในของเราเองเราก็จะเอาฝ่าย Marketing ฝ่าย Operation หรือฝ่ายขาย แล้วก็ฝ่าย
ครับ
Training เนี่ยมาร่วมกันประชุมเพื่อหา Product Need แล้วก็
ครับ
develop ร่วมกันเป็นคอนเซปต์ก่อน
ครับ
แล้วเราก็ไปคุยกับกับโรงงานเพื่อทำสูตรของเราโดยเฉพาะนะครับ
ครับ อืม
ค่ะ
ซึ่งซึ่งอันนี้จะถือว่าเป็นความ ยืดหยุ่นชนิดหนึ่งหรือ dynamic นะครับ
ครับเพราะว่าโรงงานแต่ละโรงงานเนี่ยก็เก่งไม่เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้ถ้าเกิดฝ่าย
ใช่ครับ
Product Development รู้ว่าเอ๊ะถ้าเกิดเป็นลายผลิตภัณฑ์ชนิดนี้ อันนี้น่าจะติดต่อกับโรงงานนี้
ค่ะ
ใช่ครับ
ประมาณนั้นใช่ไหมครับพี่หมอ
ใช่ครับแต่
ค่ะ
ครับ
ทุกครั้งเนี่ยเราจะไม่ให้หนึ่งโรงงานในการเข้าร่วมแข่งขัน เราก็จะให้มี
ครับ
สองสาม โรงงาน
อ๋อ
ที่เราเรามี list อยู่แล้วว่าโรงงานนี้คือชำนาญเรื่องนี้
ครับ
เพื่อให้เกิดการแข่งขันในแง่ของคุณภาพ
อืม
ครับ
lead time ในการส่งของแล้วก็ราคาที่ดีครับ
อืม
ค่ะ เรื่องของการสต็อกสินค้าล่ะคะ มีการบริหารจัดการยังไงคะ เพราะว่าถือว่าเป็นต้นทุนเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็เป็นความเสี่ยงด้วย
ครับ
ครับสต็อกสินค้าสำหรับธุรกิจที่เป็น retail เครื่องสำอางที่มีทั้งสีทั้งเบอร์มีอายุมีอะไร
ค่ะ ค่ะ นั่นน่ะสิคะ โอ้โฮสอง
ถือ
ปีหมดอายุแล้วเครื่องสำอาง
ผมผมเข้าใจว่าไม่ไม่น่าปีหนึ่งก็สองปีน่าตักหมดอายุไป
ใช่ค่ะ
ก็ก็ตั้งแต่สองปีสองปีครึ่งคือเราก็จะมี
ค่ะ
classify ไว้เหมือนกันว่าตัวไหนเป็นยังไงคือปัจจัยนี้ถือว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญมาก
ครับ
นั่นน่ะสิคะ
ของของการบริหารโดยเฉพาะถ้าเรามี chain store มีจำนวนสาขามากมีพนักงานมากระบบควบคุมตรงนี้จะต้องดีต้องแม่น
ค่ะ
นะ
อืม
เราก็ทำงานใกล้ชิดกันมากระหว่าง ฝ่ายโลจิสติกคลังสินค้าฝ่ายขายฝ่ายพัฒนาผลิตภัณฑ์
ค่ะ
แล้วก็ฝ่ายจัดซื้อคือข้อมูลต้องลิงก์กันหมด
อืม
เพื่อให้เราสามารถบริหารเขาเรียกว่าระยะเวลาการขาย
ครับ
หรือว่า inventory ที่คงเหลืออยู่เราต้องมีการคำนวณตลอดเวลาเพื่อ
ค่ะ
match กันระหว่าง จำนวนสินค้าระยะเวลาขายกับอายุของสินค้าเราก็จะมีโซนนิ่งด้วยว่า
ครับ
ถ้าสินค้าเหลืออายุเท่านี้ action คืออะไรนะครับ
ค่ะ
เข้าไปอยู่ใน watch list ไหมเข้าไปอยู่ใน monitor อะไรต่างๆซึ่งเราค่อนข้างโชคดีที่สินค้าเรามีเปอร์เซ็นต์
อืม
margin ค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นเวลาสินค้ามันมี อาการ slow moving นะครับเราก็มอนิเตอร์เรื่องความเร็วอยู่แล้วเราก็จะใช้อันดับแรกคือกระตุ้นพนักงานขายก่อนหรือไม่ก็ใช้เครื่องมือการตลาดเข้าไปนะครับก็มีเครื่องมือหลายตัวที่เอามาจับเครื่องมือง่ายๆ
ค่ะ ค่ะ
basic ก็คืออาจจะถึงเวลาที่ต้องทำโปรโมชั่นเซลล์
ค่ะ
อืม
คือแค่เราเซลล์สัก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบางทีมันก็สามารถ boost ยอดขายหรือ
สามารถระบายสต็อกได้
moving speed ของมันได้ก็ระบายสต็อกได้
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
เรายังมี headroom เหลือพอที่จะสามารถเพิ่ม speed ของของการขายได้จน
อืม
อืม
จนเราแก้ปัญหาเรื่อง inventory ได้
ค่ะ
ครับ
ถือว่าเป็นเครื่องมือตัวหนึ่งที่ร่วมกับการทำการตลาด
ครับ
อยู่ด้วยเลย
ค่ะ
พี่หมอครับทุกวันนี้ในอุตสาหกรรมเนี้ยมีมีแบรนด์ loyalty ไหมครับผมผมอยากทราบจริงๆ
มีครับ
ครับ
ทุกอุตสาหกรรมผมเชื่อว่า โดยโดยเฉพาะอุตสาหกรรมนี้ถือว่าก็มี brand loyalty มี
ครับ
มี brand image เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองถึงคำนึงว่าเราต้องสร้างผลิตภัณฑ์
ครับ
ที่ดี คุณภาพดีแต่ คุณภาพดีอย่างเดียวไม่พอเราต้องมี premium design ด้วยเพื่อให้ลูกค้า
ครับ
ได้ value added จากการที่ Product มันมีดีไซน์ที่ดีคนเดี๋ยวนี้เขามองเรื่อง brand image เรื่องอะไรต่างๆแล้วก็ในราคาที่สมเหตุสมผล
ครับ ครับ
นะครับพอเราเราเราเซตแบบนี้ปุ๊บเนี่ย โอเคมันก็จะมีตลาดคือตลาดบนหรือตลาด niche หรือตลาด high-end
อืม
แต่ของเราเราจับอยู่ที่ตลาด mid-end
ครับ
พอ mid-end เนี่ยเราตั้งราคาไม่แพงแต่ว่าคุณภาพดีแล้วราคา
อืม
ดีไซน์สวยเนี่ยลูกค้าจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้น
ครับ ครับ
เราก็มี ลูกค้าที่เคยใช้ของ high-end แล้วพอเขารู้สึกว่าคุณภาพของเราก็ดีราคาไม่แพงไม่ต่างกัน
ไม่ต่างกันแต่ราคาถูกกว่า
เราเราผลิตในโรงงานที่ โอ อี เอ็ม เนี่ยบางโรงงานก็ทำให้พวกแบรนด์เคาน์เตอร์แบรนด์ที่ราคาแพงๆโรงงานเดียวกันนะหลายโรงงานเลยที่ทำให้แบรนด์ดังๆขายแพงกว่าเรา
เป็นโรงงานเดียวกันเหมือนกัน ครับ
หลายเท่านะ
ค่ะ
ขายแพงกว่าเราหลายเท่า
อาจจะเป็นตัวเนื้อครีมใกล้เคียงกันอะไรแบบนี้ป่ะคะ
ก็ ก็ ก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยคำว่า brand loyalty เดี๋ยวนี้เนี่ยลูกค้าเปลี่ยนจาก brand conscious มาเป็นเรื่อง
ค่ะ
เรื่องเรื่อง price กับเรื่องความคุ้มค่า
ครับ อืม
มากขึ้น ด้วยระยะเวลาของเศรษฐกิจที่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 มันไม่ดีต่อเนื่องยาวนานเนี่ยมันสอนคนว่าทำไมคุณต้องจ่ายแพง
มองดูดูเรื่องของ value ครับ อืม
ในเมื่อคุณมีสินค้าที่มีคุณภาพดี
ค่ะ
ครับ
image ก็โอเคอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ค่ะ
ก็ก็มีการสวิตช์แบรนด์คือ
อืม
คนไม่ได้ยึดที่ที่แบรนด์ทั้งหมดคนมองถึง
ครับ
ค่ะ
คุณภาพกับกับการใช้งานมาก
อืม
ค่ะทีนี้มาพูดถึงเรื่องของความเสี่ยงของอุตสาหกรรมกันบ้างนะคะ
ขึ้น
อุตสาหกรรมความสวยความงามเครื่องสำอางมีความเสี่ยงอยู่ตรงไหน และบิวตี้ปิดความเสี่ยงนั้นยังไงคะ
ครับ ถ้าความเสี่ยงของการทำธุรกิจในประเทศไทยที่ผ่านมาหลายๆปีเนี่ยก็คือความเสี่ยงเรื่อง การเมือง ความไม่นิ่งของของการเมืองแล้วก็เรื่องเศรษฐกิจก็มีบางปีก็มีเรื่องของภัยธรรมชาตินะฮะถ้าสามอันนี้ตั้งแต่ปี
ค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด หรือปี สี่ สี่หนึ่ง สี่ สี่ศูนย์ เนี่ยผ่านมาเราก็จนถึงทุกวันเนี้ยก็สิบกว่าปีแล้วนะครับเราก็เจอมาทุกวิกฤตนะครับ
ค่ะ
การที่เราเป็นร้าน retail แล้วมีสาขากระจายอยู่ค่อนข้างมากและมีแบรนด์ ที่เป็น private label เป็นแบรนด์หลักแล้วก็มีหลายระดับราคาเนี่ยแล้วเราจับกลุ่มลูกค้าที่ไม่สูงมากอยู่กลุ่มกลางๆซึ่งเป็นฐานใหญ่มากของพีระมิดเนี่ยมันทำให้เราสามารถกระจายความเสี่ยงได้ในแง่ของ location เช่นช่วงน้ำท่วมเนี่ยฮะท่วมภาคเหนือ
ค่ะ
พอน้ำวิ่งลงมาภาคกลางภาคเหนือก็แห้งคนก็เริ่มจับจ่ายใช้สอยทันทีพฤติกรรมผู้หญิงนี่คือขอให้
อืม
แม้แต่ตอนน้ำท่วมเองออกไปแต่งหน้ายังแต่งหน้าเลยลุยน้ำ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
หรือว่าวิกฤตการเมืองมีการประท้วงใช่ไหมฮะ
แต่งหน้าไปประท้วง
เราเห็นภาพถ่ายต้องแต่งหน้าไปประท้วงนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ ครับสุด
ข้อได้เปรียบของอุตสาหอุตสาหกรรมที่เราอยู่ก็คือมันฟื้นตัวเร็ว
ครับ
จากพฤติกรรมของผู้บริโภคแล้วก็การที่เรากระจายสาขาอยู่ทั่วประเทศเนี่ยมันก็มัน
อืม
บางบางโซนไม่ดีมันก็จะมีโซนอื่นเช่นน้ำท่วมกรุงเทพเนี่ยคนกรุงเทพหนีไปอยู่
อืม
อยู่พัทยาอยู่
ครับ
หัวหินอยู่ภูเก็ตอยู่เชียงใหม่เนี่ย
เขาก็ต้องสวยอยู่ดี
ร้านพวกนี้ก็ยอด ยอดขายดีขึ้นเลย
ค่ะ
ครับ
มันก็มาชดเชย
อืม
ครับ
นะครับความเสี่ยงของเราก็ก็ก็ถือว่าน้อยความเสี่ยงในแง่ของคู่แข่งก็ก็ถือว่า
ธุรกิจ
มันมีมาแล้วก็
อืม
ค่ะ
มีไป
ครับ
ผมถือว่าคู่แข่งเนี่ยมาช่วยขยายตลาด ไม่ไม่ใช่มาทำให้ตลาดเราเล็ก เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ตัวเราเองว่าเราปรับตัวหรือเราปรับปรุงตัวเราขนาดไหน
อืม ครับ
อพอเรามี Beauty Market คู่แข่งออกสินค้าใหม่
อืม
เมื่อก่อนเราก็วันวันนิดนึง แต่เดี๋ยวนี้ถ้ามี
ครับ
Beauty Market คู่แข่งออกสินค้าใหม่ เราเอามาขายเลย
อืม
เราก็ยิ่งดีใจว่าเราจะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ ๆ มาเพิ่มอีก
มาเสนอ
มามาขาย
ค่ะ
มากขึ้นครับ
นะ ก็มีเราเรียกว่ามีพันธมิตร
ครับสุดท้ายแล้วครับพี่หมอ
ค่ะ
Beauty Buffet อีกห้าปีจะเป็นอย่างไร
ค่ะ
ครับก็เราถือว่า Beauty Buffet ถึงแม้ว่าตอนนี้มีอยู่ร้อยกว่าสาขา
ครับ
เราก็ยังมีโอกาสในการขยายตัวอยู่อีกค่อนข้างมากนะครับ
ครับ
พูดถึงเฉพาะประเทศไทยเองเนี่ยหลายจังหวัดเราก็ยังไม่ได้ไป
ครับ
นะระดับอำเภอเราก็เพิ่งทดลองเปิด
อืม
ซึ่งก็ถือว่ามีการตอบรับที่ดีนะครับเราก็ยังมีโอกาสในการขยายตัวได้อีกมาก
ครับ
แล้วก็จากประชากรไทย
อืม
หกสิบ กว่าล้านต่อไปเป็น
ครับ
เอ อี ซี ในอีกไม่นานเนี่ยมันก็จะขยาย territory ของเราออก แล้วก็กลุ่มประชากรก็จะกลายเป็น หกร้อย กว่าล้านคน
อืม
เราก็ยังมีแบรนด์คอนเซปต์ที่เป็น Beauty Cottage
ครับ
ซึ่งก็จับลูกค้าที่พรีเมียมมากขึ้น เราก็ยังมีโอกาสขยายตามเศรษฐกิจที่ที่เพิ่มขึ้นมี
ครับ
Beauty Market
ครับ
ค่ะ
แล้วเราก็เองก็ยังมีผลิตภัณฑ์ที่ขายผ่านช่องทางที่เป็น Modern Trade
อืม
นะครับ ต่อไปก็ขยายตัวไปทาง Convenience Store แล้วก็เราเริ่มเอาผลิตภัณฑ์เราเนี่ยไปขายออนไลน์ เรากำลังพัฒนาแพลตฟอร์มที่เป็นออนไลน์สำหรับการขายผลิตภัณฑ์เรา
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เรามีลูกค้าต่างชาติที่เข้ามาในประเทศไทยแล้วซื้อผลิตภัณฑ์เราไปขายออนไลน์
ครับ
เยอะมาก โดยเฉพาะลูกค้าจากจีนนะฮะ
อืม อืม
ก็ก็เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างเติบโตเร็วเหมือนกัน
อืม
ครับ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์เราเป็นที่นิยมมาก
ครับ
ในในในจีนนะไป search
ครับ
ค่ะ
ดูเนี่ยจะเป็นคนจีนประกาศขายผลิตภัณฑ์
อืม
ครับ
เราค่อนข้างเยอะ
แล้วในปี
ครับ
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปีหน้าวางเป้ายังไงบ้างคะ
ก็
สินค้าช่วงนี้
ปีหน้าเราก็คงวางเป้าการเจริญเติบโต
ค่ะ
ก็ไม่น้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ยอดขายกำไรก็อันนี้คือผมเองก็ยังอยู่ในระหว่างการประชุมเพื่อ
ค่ะ
set
ค่ะ
strategy กับยอดของภายในอยู่ ก็พูดคร่าวๆก็ประมาณนี้ก่อน
ค่ะ
ครับ
ได้ค่ะ ก็วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะนายแพทย์สุวินไกรภูเบศรมากๆเลย
ครับ เสียดายเวลาจริงๆ
ครับ
นะสำหรับการมาอัปเดตเรื่องราวของหุ้นบิวตี้เกี่ยวกับความสวยความงาม
ครับ
ค่ะ ต้องขอ
ไว้ถ้ามีโอกาสคงต้องขอสัมภาษณ์พี่หมอใหม่เพราะวันนี้เวลาเราน้อยไปนิดนึง
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ครับขอบคุณนะครับพี่หมอครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
หมดเวลาของช่วง The Corporate แล้วนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้า The Investor ก็พลาดไม่ได้ค่ะ เราจะพาไปพบกับนักลงทุนพราวเสน่ห์นะคะ ที่เขามีสไตล์การลงทุนพิเศษไม่เหมือนใคร แต่จะเป็นใครนั้นกลับมาติดตามได้ในช่วง The Investor ค่ะ